คุณกำลังมองหาที่ดินสำหรับการสร้างโรงงานหรือว่าโกดังอยู่หรือเปล่าครับ แปลงนี้สำหรับคุณเลย แปลงนี้ตั้งอยู่ในตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองสมุทรสาครครับ ถือว่าเป็น location ที่ดีมากๆครับ เป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับการสร้างโรงงานเลย เพราะว่าเป็นที่รู้กันครับว่าตรงนี้เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกับถนนเส้นสำคัญได้หลายสายเลย ไม่ว่าจะเป็นถนนพระราม2วงแหวนกาญจนา พุทธสาครเพชรเกษมทำให้ผู้ประกอบการนะครับที่สร้างโรงงานอยู่ย่านนี้เนี่ยสามารถกระจายสินค้าให้กับลูกค้าได้ทั่วประเทศได้อย่างสะดวกสบายเลยครับสำหรับโครงการนี้ก็ได้มีการแบ่งที่ดินออกเป็นล็อกนะครับผมล็อกหนึ่งเนี่ยประมาณ 250 ตารางวาครับหน้ากว้างประมาณ 30 เมตร แล้วก็ลึกประมาณ 33 เมตร ในส่วนของถนนเป็นถนนคอนกรีตกว้างประมาณ 7 เมตรครับแล้วก็มีท่อระบายน้ำและก็รางวีให้เรียบร้อยแล้วด้วย ในส่วนของน้ำประปานะครับก็ได้มีการขยายท่อหน้าที่ดินเรียบร้อยแล้วฮะไฟฟ้าเป็นไฟฟ้า3เฟสอย่างที่เห็นเลยครับใครสนใจก็สามารถทักแชทได้เลยครับ